แบบเห็นกางเกงในเลยอะ
เริ่มละ อื้อหือเปิดอ่านได้ตรงจังหวะอ่ะ
อ่า อาจยัง อ่านแล้วเหรอ
เริ่มแล้ว
เชิญ
เปิดอ่านได้ตรงจังหวะมากพี่ พี่แชมป์แม่งพูดพอดีเลยชิบหาย
จบแล้ว
เรียบร้อยครับพี่แชมป์พาช่องปีน
ช่องกู
จบ turn
Ride
ฉันเกลียดเกย์
โคโนบูททีเกอร์
คน
โคโนบูททีเกอร์โจมตี Vanguard
ได้ทับจัว
ไม่การ์ด
ลืม
คุยชิว
พี่คิวอยู่ไหน
อยู่นู่น
ใจเย็นดิภูมิอย่าตื่นอย่าตื่นกล้อง
ตี
อย่าตกใจดิ
ไม่ได้ตื่นกล้อง
ไม่การ์ด
Critical Trigger
โอ้ย
ให้ผลทั้งหมด
โอ้
อันนี้อันนี้ก็อย่าโม้อัน
ตกกับโคโนบูททีเกอร์
ฮิวทิกเกอร์
อันนี้ก็อย่าโม้ครับ
นิดนึงนิดนึง
จบ turn
ครับผม จัว <coughs> ไลท์เป็นกาออน จากนั้น skill ของเซไคกาออน บาร์หนึ่ง soul charge สอง แล้วก็ทำการ protect สอง
ว้าว
เข้าใจยังว่าทำไมผมเห็นเขาอะไรนี่ถึงไม่ตีมัน
อืม โอเค โอเค ถูกไคเซอร์ แล้วก็ตี van เลย
โอเคลงเรีย
หมื่นสี่
what the fuck
อืม
สิบสามสินะ
ตัวตีเป็นตัวทิ้งไง
ไม่ป้องกัน
ละครั้ง
แวนตีเก้าพัน
ไม่นะละครังฉัน
เปียโน
เจ้าของ
ได้เดียว
ละครัง
ไม่มี trig เจ้าของ deck นี่
ฮะ
ทำอะไรบ้างครับเนี่ยตอนนี้
แม่งแม่งแม่งไม่มีใครให้สู้ด้วยเลย
จบ turn หรือยัง
จบ turn
Stand and draw
ไม่ใช่หรอกเด็กที่มีมันเฮี้ยเกิน
skill ของ Chrono Boost Trigger เริ่มต้น
หน้าเรารู้อาร์ตมาก่อน
ride phase จะได้ draw การ์ดหนึ่งใบ
เออ
เดี๋ยวเราจะเห็นเขาว่าใครเริ่มก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ออกช่องเยอะเลยถ้ารู้อ่านมา
Ride Chrono Bike Tiger
ตอนนี้ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีอารมณ์จะลงคลิป
ยังยังไม่มีบท
ไม่มีอารมณ์จะลงคลิปดีกว่า
อืมเพิ่งเพิ่งเพิ่งกลับไปมีอารมณ์ฝึกไป
ตี van
ไม่การด
โอ้ย มันโมอีกแล้ว
Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับ Vanguard
ไม่มี trig ไม่มี trig
ไม่มีทิก
จบ turn
อืมเพราะถ้าตอนนั้นไม่ได้ฮิวนี่สี่แดมเลยนะ
เออ
น่าแค่นั้นเองเซไคเซอร์
พี่ภูมิ พี่ภูมิฟังนะถ้าพี่จะเล่นเด็กเนี้ยคำสั้นๆเล่นตามที่พี่ถนัด
โอเค
แห่ตีแม่งเลย
เดี๋ยว
ง่ายๆสไตล์ที่พี่ถนัด
ลืมหยิบโปรเทค
เออ ปกติถ้าแฮตีนี่หว่า
เออ
สไตล์ต่อ
เด็กนี้ถ้าจะเล่นอ่ะ ขึ้นเกรดสามคือต้องชนะแล้ว list เต็มๆของมันอ่ะ
เด็กอะไร
ไอ้นั่นอ่ะ สไตล์เกรดสี่คือต้องชนะแล้วไอ้เธอนั้นอ่ะ
บรูมาจิน สตาร์สกิลของเซไคเซอร์ เก็บ แล้วก็เก็บกลับใต้กอง จากนั้นเปิด top สอง เอาขึ้นมือหนึ่งใบอีกหนึ่งใบเข้า soul จากนั้น call บรูดัม skill บูนดัมเอามือหนึ่งใบเข้า soul soul charge draw การ์ดหนึ่งใบ อืม call มาจิน skill บูนมาจิน เอาบูนและมาจินเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบโอ้ย มือ protect จากนั้นก็ ขยับทูไคเซอร์ไปข้างหลัง skill ของจูจูรันไทโน
โอ้ my god
ทิ้งมือหนึ่งใบ Superior Call จากนั้นได้ soul charge call จูรัน จูรัน โอเค มี protect สามใบจูรันบวกห้าพันหมื่นแปดตี van
ต้องปิดเลยเหรอเนี่ย ไม่ป้องกัน
หมายความว่าไง คือแบบไลฟ์ปุ๊บจะปิดเลยใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
ที่พูดอะ
Van ตี counter blast Superior Call
อันนี้ลิ้น ลิ้นลิ้นลิ้นยังไม่สมบูรณ์ไง
คอ ที
Perfect Guard
ยัง
อ๋อ
อย่ารีบดิ
โอ้ย พี่รีบเกิน รีบอ่ะ รีบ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 อ่ะ รีบโอ้โหรีบเกิน อ่า นี่แล้วกัน โอเค มาจิน
โอเค ตีเท่าไหร่
แล้วยังไม่เสร็จไงมันนึงดังนั้น soul charge อีกสามใบ
จะหมดแล้วเหลือครึ่งกองแล้ว
Van ตีหมื่นห้า
เบาๆ
เบาๆ
สี่หมื่น
critical trigger
มิดปะ
สี่หมื่น
สามห้าเออมิด
สี่หมื่น
สามห้ามิตอ๋อนี่ draw trigger
เอ๊ะมึงอิเตอร์เอกนะนะอิเตอร์เอกเหรอ
โอ้ยอันนี้แรง
อย่าพูดถึงมัน มาจินตี van
เท่าไหร่
เก้าอยู่บนมี protect สามใบ บวกอีกสามเป็นสิบสองสิบสองสิบสิบสองยี่สิบยี่ห้า
ตะกี้คี
สามสิบ
ตะกี้คีพลังนู่นเนาะ
ห้าสามห้าอะ
เอาไปกินหมด
ตะกี้คีคีพลังนู่นเนาะ
อ่าทิ
หมดนู่นหมดนี่เลยไหมเหรอ
ทิกมาให้หมดนี่เลย
โอเคโอเค
ป้องกัน
แต่เนี่ยคือตีเอง ตีเองตัวเดียวสามห้าเนี่ย
โอ้ยมันจะกันเลยวะ
สามขี
ตี van
Perfect Guard
กาดเว้ย
จบ turn
อืมไม่อยากแดมไหล
skill ของโคโนบูททีเกอร์
protect
เมื่อเริ่มต้น ride phase จั่ว
จุจัวหนึ่งทิ้งมือหนึ่ง
ทิ้งมือหนึ่งใบ
เปลี่ยนมือเทคเปลี่ยนมือ
อืม
เออ
มีกี่ใบอะนะ
ทิ้งซูเรีย skill ของซูเรีย สามารถ call ในช่อง rear guard นะครับจะถูก rest
รู้สึกเหมือนรู้สึกมันจะไม่มี
ride โคโนแฟงไทเกอร์อิมเมจินารีกิฟเลือกกัน ตอนนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วนะ
กันตายด้วยแถวหน้า
ฟอสหนึ่งง่ายกว่าไหม
สถานการณ์ตายใช่ไหม
แถวหน้ากันตาย
ชนะกันตาย
เดอะคอคือคำตอบที่ดีที่สุด
ไอ้ดิถ้าแถวหลังวะถ้าแถวหลังเต็มก็ไม่ต้องห่วงอะ
เออ
แต่แถวหลังน่าน่าน่าจะหายไวอยู่
อืม
เดี๋ยวขอทางออกยิง
อืม
skill ทำงานทิ้งมือ ให้เกรดไปสามทิ้งสองกับหนึ่ง
น่าจะไม่มีทางเอาเดอะคอร์สเจกับเซกเจอร์เด็กขาด
เทคฐานโดนไล่ทับทิ้งมือหนึ่งใบแวนบวกขี้บวกได้
โอ้ย วันนี้มันอุบัติเหตุเยอะจังวะ
นั่นดิ
ไม่ได้ตึงตรงตึงกล้องเฮียเลยแต่
มือเหลือกี่ใบ
ศูนย์
พอดีว่าไอ้ไอ้คนเล่นมันดวงสวยกันทุกคน
การยิงใช่ไหม
อืมการยิง
อันยิง
ตีแวน สกิลลบห้าพันหมดเลย
คือ
คิว
ฮะอย่าลืมว่ามือผมมีอะไรลืมไปว่า
จี
โดนไปเนี่ย
อะไรวะ
มือผมมีอะไร
ทริปเปิลไร
พีจีครับ
มันกลับหัว
เรื่องที่บนมือผมมีอะไรอะ
ไม่มีทริกเกอร์ไร
ขยับเด็กหน่อย
แล้วก็ไรจากกอง
เชี่ย
เมื่อกี้โมไว้ว่าจะปิดไม่ใช่เหรอ
มีได้เยอะๆไปเพื่ออะไรวะ ถ้ามันจะไม่ออกเลยอะ
อืม
เอาล่ะ แต่มีแค่สองดาเมจ
แฟนรอ
แต่มันดันไปหกได้นะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ถ้าเล่นมัน
มัน
เล่น
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ซูพิเรียไลท์เหรอเลยสแตนอะ
จำเอ่ออันนั้นไม่เกี่ยวเขาเขาเขา
สิบสาม
อ๋อ
เขาตั้งเอง
ไลท์ทำเลสนี่เอง
สิบสามสไตล์
เอิ่ม
มาแล้ว
เล่นมาตั้งนานเพิ่งเจ็ดนาทีเองเหรอวะ
สไตล์มาสไตล์กลับ นี่มันภาคจีนี่หว่า
อย่าพูดดี โอ้ my god
เซนไค โอ จูรันกาออน
จูแลนไทเลโน
สไตล์สกิลครับ อืม เก็บ แล้วก็เก็บ
แม่งตายได้อีกหลายทีอ่ะ
แล้วก็เปิดท็อปสอง ขึ้นมือหนึ่งหนึ่งใบเข้าโซ
แต่จะไม่เสียมือ
อืม
คอกาออน สกิลของจูรันกาออน เอาจูรันและกาออนเข้าโซ จัวหนึ่งโปรเทค อืม สกิลจูรัน ทิ้งมือหนึ่ง คอจูรัน โซชาร์จ จูรันบวกห้าพันบวกคิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มันเป็นแคนอะไรวะเนี่ย ไลฟ์แอคชั่น
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกใบโซ่สิบหกใบ โอเค ตีแวนเลย
ไม่ป้องกัน
สองคี
สองคีนะ
โอ้ย
ออแวน ออแวน
โอ้ย มันตกเยอะนะ
โอ้ยโอ้ย เยอะไป เยอะไป
แวนยืนสามหมื่นสาม
บูทตีแวน
ขอรับทราบความสามารถเกรดสี่หน่อย
อ่า บวกพลังจั่ว บวกไดและเรียกเพื่อน
กี่ใบ
สองตัว แล้วเพิ่มบวกพลังด้วย
ตีเท่าไหร่อะ
อันนี้เป็นหนึ่งอันนี้นับสิบสิบอันนี้เดี๋ยวนะสิบสองสิบสองยี่สิบสาม
ไม่กาด
สามสิบ
ตุ้ย
โอ้ถ้าตกอีกทิ้งหนึ่งนะ
อันนี้คือไม่ไหวถ้าตัวอีกทิกหนึ่งอะแวนตีเคาน์เตอร์บาร์บวกหมื่นห้าจั่วหนึ่งบวกหนึ่งไดแล้วก็คอสองใบจากโซ แล้วตัวที่คอบวกห้าพันเทียบคอก็เอาเป็น
ตุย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 
เหมือนเหมือนเหมือนมีคนสาบแช่งไงไม่รู้วะ
สับแช่งนี่สับแช่งฝั่งนี้หรือฝั่งโน้น
น่าจะแค่ส่วนตัวแหละ
นี่เดี๋ยวเนี่ย มือมีแค่นั้นน่ะจะไหวเหรอ
อืมตกสองทิ้งเลยนะ
เออ ไม่แน่โทโซทิกอาจจะไม่แน่
อืม สองทิก ตอนนั้นฝั่งนี้ยืนสามสาม
เขาอยู่สามสาม
สามสามโอเค
สร้างเลนแรงแค่เลนเดียว
เล่นแรงเล่นเดียวแต่มีแต่มีประโยชน์เหรอวะ
อืม
แทนตัวที่คอมาบวกห้าพัน
สองหมื่นห้า
ไม่อยู่ฝั่งนู้นปะ
เก็บไว้หน่อย
อ๋อ
ข้างนี้เท่าไหร่
อ่าตัวหนึ่งนะ
ห้าพันห้าพัน
สิบ สิบสิบห้าอันนี้ให้อีกยี่สิบยี่สิบอันนี้หมื่นหนึ่งสามสามสิบสามสิบสามสิบห้าสามสิบห้าบวกบวกสิบหกสามห้าบวกสิบหกสี่สิบห้าสิบเอ็ด
สี่หก เออ
อันอันนี้แวนตีอยู่แวนตีสามหมื่น
ได้เดียวเข้า
สามหมื่นสามได้
กาดไหม
ครับบอ
เพ่งสมาธิ เพ่งจิตลมปราณ
แล้วก็แพ้ไปซะ
สองได้
ส่งได้เข้า
ดอทิกเกอร์
โอ้ย โยนโยนข้างเหรอ
พลังแวน
อ๋อ ไอเราก็เห็นไปโยนข้าง
แค่เช็คเช็คให้มันโดน
จั่วด้วย
จัว
เอ้ย
ไม่มีเทค
อีกได้หนึ่งเข้า
ได้
ไม่มีเทค
ไม่มี
อืม
โบทแวนตี
พอปะ
ห้าสาม
พอ
โจเทพดิ
จบเทิร์น
ไปได้เปล่า
กลับมาโปรเทค
สไตร์เจเนเรชั่น
โอ้ยมันโจเทพ้
มันได
โจเทพด้วย
โคโนแฟงไทเกอร์รีเบเรียน
แต่ผลคงไม่ต่างจากเดิม
ใช่ กดเทคไม่ได้ต้องทิ้งมือหนึ่งใบ
ชิบหายแล้ว
ขยับไปข้างหน้า
ขึ้น แต่แต่คอนเทคไอ้
รีไทายไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เลย
ยิงไม่ได้ แต่ชิวลบได้ แต่แต่ลบลบทำไม
ในเมื่ออีกฝ่ายบนมือมีสิ่งนี้อยู่
นั่นแหละ อืม
เหมือนมันขึ้นให้ทุกทุกขึ้นทุกจุดเวลา
ตียิงแถวหน้าไม่ได้แถวหน้าบวกหมื่น
ตี
อืม ก็ยังจะกด
การไหม
ไม่มันมันไม่เหลืออะไรแล้ว
พีจี อืม นี่แล้วกัน
ทริปวินไดร
เอาอีตัวเองมากาด
เขาเรียกว่าหลุดฝูงไง
ดวงเขาไม่มาจริงกับเด็กนี้
จบเทิร์น
บุกใจนี่อะไรอ่ะ
อันนั้นตีเข้า ไม่บวกไม่บวกต้องทิ้งมือ
อ๋อ
จบเทิร์น
อันนั้นตีเข้านะ
ไม่ตีไง
ที่เข้านะ
ไม่ตีไง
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 ไม่ให้เดมไง
อ๋อ เอาจริงคือ
เด็กนี้ไม่ใช่บาท
ชิบหายละ
ไม่ต้องมีแดมก็ได้ ไม่ไม่ต้องให้แดมก็ได้ ไม่ไม่เป็นไร
เผื่อจะตัดขาดได้สักใบหนึ่งก็ยังดีนะ
เซไคเซอร์
ละมั้ง
โปรเทคสกิลเซไคเซอร์
ที่ที่มันจะไม่พอ
เก็บ normal unit สองตัว
โอ้ยเกียร์ทีแล้วเนี่ย
เก็บ normal unit
อ๋อเมื่อลง
โอ้ยกี่นาที
เมื่อลงเหลือโดนอะไรทับ
เพื่อตัวอะไรทับ
แล้ว
สิบเอ็ด
ทำไมมันดูนานจังวะ
เออทำไมมันดูนานจังวะแต่มันเพิ่งสิบเอ็ดนาทีอ่ะ
เดี๋ยวเข้าสอง เอาขึ้นมือหนึ่งเข้าโซ
ก็เพราะว่า
จากนั้น สไตล์ต่อ
เวลาเล่นที่ที่เล่นไม่เป็นมันจะนานไงล่ะ
พี่เขาเขาเหลือมือแค่สองใบพี่
ไม่ต้องห่วง
จูรันกาออน
เอาให้สุด
โอ้ยต้องไปลำแล้วเขาตายแล้ว
ไม่เป็นไม่อะเพื่อ
โอ้ยมือมือมีแต่สองกับสามอะ
เพื่อมันรอดเพื่อมันรอด
มือมีแต่สองกับสามอะเฮียอะไรไปการ
เฮ้ยเพื่อมันรอดไง เก็บต่อ
อยากอยากจะลำอีก
เด็กเอามานี่ก็หาแตกอะ
เออเอามานี่หา
เฮ้ย เชื่อดิ เอาแน่นอนไม่ต้องห่วง <laughs> แล้วก็ skill เอาจุลังกาออนเข้า soul จากนั้นจั่วหนึ่ง protect
แม่งยังจะลำอีกอะดูดิ
สามสี่เรียก
call บลูน skill บลูน soul blast
เฮ้ยไม่น่าเกลียดชิบหาย
บวกห้าอ่า ไม่ดิ ขอตรงนี้ soul blast แล้วก็เงยอย่างยามไอ้เหี้ยไม่ใช่ยิม
จะฮิวทำไมล่ะเฮ้ย
แองเฟเข้าสิง
แม่งเป็นแองเฟเข้าสิงแล้วมังคุดเข้าสิง
หยิบผิด
ตกใจเลยว่าหยิบดำออกทำไมวะ
skill จูรัน ทิ้งมือ เรียก
โบคี
บวกคิ แล้วก็ soul charge
เฮ้ย
เช็ค เช็คได้แรกดอได้สองดอได้สามดอ
กาออน
จบ หมดกอง
จบบท ตีแวน
ไม่ไหวหรอก
มือมีแต่สองกับสามเอาพี่อะไรไม่การ
รับมาตั้งนานรับรับไปเถอะ
ทำมีห้า wave